คุณผู้ชมคะจากที่เรากำลังก้าวเข้าสู่การสร้างประชาคมอาเซียนที่แข็งแรง ทางภาคการศึกษาไทยเองก็มีโครงการหลาย ๆ โครงการที่จะเป็นประโยชน์กับทั้งเยาวชนไทยและเยาวชนในกลุ่มอาเซียนค่ะ โครงการที่กำลังเป็นที่สนใจอยู่ตอนนี้ มีชื่อว่า อาเซียน Youth Exchange หรือโครงการแลกเปลี่ยนนิสิตนักศึกษาระยะสั้น ที่สนับสนุนโดยโครงการนวัตกรรมความร่วมมือทางวิชาการไทยอาเซียน ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โครงการนี้มีนักศึกษาจากทั่วภูมิภาคอาเซียนเข้าร่วม และมีการแลกเปลี่ยนด้านแนวคิด และวัฒนธรรม ซึ่งปีนี้มีนักศึกษาเข้าร่วมโครงการจำนวน หนึ่งร้อย คน รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุทธิพันธ์จิราธิวัฒน์ ผู้อำนวยการบริหารศูนย์อาเซียนศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยบอกว่า อาเซียน Youth ได้รับความสนใจมากที่สุดบนเว็บไซต์ศูนย์อาเซียนศึกษา โดยมีผู้เข้าสมัครนับพันคนจากทั่วอาเซียน และโครงการนี้จะเป็นประโยชน์กับนิสิตแต่ละคนในอนาคต
โครงการนิสิตเหล่านี้เนี่ยบางคนเขามีโครงการพิเศษของเขาที่ทำเรื่องอาเซียนแล้วก็เป็นส่วนในการจุดประกายให้เขาแล้วเขาไปริเริ่มเองซึ่งเขากลับบ้านไปจะเป็นอยู่ในสโมสรนิสิตที่ถามเรื่องอาเซียนเขาบอกอ้าวนะมาเมืองไทยแล้วมีตรงนี้เนี่ยเขามาร่วมต่ออ้าวเขาไปรู้จากนิสิตอินโดนีเซียไปรู้จักจากเวียดนามบวกกับสิงคโปร์อะไรเงี้ย ก็ปรากฏว่ามันก็เหมือนกับเป็นรุ่นของเขาไปด้วยนะซึ่งเขาจะติดต่อกันในอนาคต
นอกจากนี้ยังมีโครงการอีกหลายโครงการ ไม่ว่าจะเป็นโครงการแลกเปลี่ยนนักวิชาการ ซึ่งคณะและสถาบันต่างๆในมหาวิทยาลัย จะมีเครือข่ายที่สามารถส่งนักศึกษาหรืออาจารย์ไปในประเทศอื่นๆในอาเซียน เพื่อทำวิจัยเชิงลึกเฉพาะด้าน เช่นทางสัตวแพทย์หรือด้านพลังงาน นอกจากนั้นก็ยังมีโครงการอาเซียน University Network ที่มหาวิทยาลัย สามสิบ แห่งในอาเซียน ร่วมมือกันสร้างเครือข่ายเพื่อการแลกเปลี่ยนอีกด้วย คุณภาสพรสังคสุบรรณ รองอธิบดีกรมอาเซียน กระทรวงต่างประเทศ มองเด็กไทยในเชิงบวกเมื่อเทียบกับชาติอื่นในอาเซียนในเรื่องความตระหนักรู้ แต่เรื่องความเข้าใจอาจต้องใช้เวลาในการสั่งสม
คือเมื่อเมื่อเทียบนะคะกับประเทศอาเซียนหลายๆประเทศนะคะเยาวชนไทยก็มีความเข้าใจนะคะในระดับหนึ่งแต่อย่างที่เรียนนะคะความตระหนักรู้กับความเข้าใจมันคนละคนละอย่างนะคะความเข้าใจนั้นต้องเสริมสร้างไปทีละน้อยทีละน้อยนะคะมันก็ต้องเริ่มจากระบบการศึกษาต้องเอาเรื่องอาเซียนเข้าไปอยู่ในหนังสือให้คุณครูนะคะสามารถที่จะพูดถึงอาเซียนตั้งแต่ตั้งแต่เด็กนะคะให้เขาเข้าใจซึมซับนะคะแล้วก็เรื่องของกิจกรรมต่างๆที่ส่วนราชการหรือภาคส่วนนั้นก็เป็นเรื่องของการต่อยอดในในส่วนที่เป็นการศึกษานะคะเพราะฉะนั้นการส่งเสริมและการเสริมสร้างความเข้าใจเนี่ยมันต้องไปทีละนิดทีละนิดแต่ว่าในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเขาเข้าใจได้มากนะคะเมื่อเทียบกับประเทศอาเซียนอื่นๆค่ะ
การที่ภาคการศึกษาให้ความสำคัญ และมีบทบาทในการแลกเปลี่ยนความรู้ของนักศึกษาในกลุ่มอาเซียน เยาวชนรุ่นใหม่อาจเป็นแรงผลักดันสำคัญในการสร้างประชาคมอาเซียนที่แข็งแกร่งในอนาคต ศักดิ์ชาญชัยอัครพงศ์ถ่ายภาพ siriruk saengchanchai เนชั่นทีวี รายงาน